กันเยอะนิดนึง แล้วก็มีข่าวมาประชาสัมพันธ์ว่า ตอนนี้ มีคน เอ่อมีคนน่ะ ทำใบสัญญาลิเกปลอมขึ้นมานะคะ เต็มแล้วค่ะ คุณเชษฐ์ คือ เอ่อไปทำไปบอกวัดว่าหาลิเกรุ่งฟ้ากฤษดาบารมีไว้แล้วนะ แล้วก็หาไว้ราคาหนึ่งแสนห้าหมื่นบาท แล้วก็เป็นงานแก้บน เอ่อ มาจำไว้ห้าหมื่นบาท เราก็ถามวันที่เท่าไหร่คะสวัสดีคุณแวววิภาค่ะ เราถามวันที่เท่าไหร่เขาบอกวันที่หกเมษา แต่จริงๆเราไม่ใช่นะคะ วันที่หกเราเล่นวัดเพิ่มทาน เป็นสารวัตรกำนันพระกพลเป็นผู้หา แต่ผู้หญิงคนนี้ไปโกหกทางวัดว่าหาเราไว้ อ่า แล้วก็มาจำไปแล้วห้าหมื่นแต่ในกรณีที่ไปโกหกทางวัดเรื่องอะไรรู้ไหมคะ เรื่องว่า อืม เขาบอกว่าเขาหาลิเกไปแก้บนเนี่ยทางวัดอาจจะเก็บเก้าอี้ได้ได้เงิน เขาก็เลย ให้ทางวัดร่วม จะเช่าเก้าอี้ เออ จะเช่าเก้าอี้ แล้วก็จะจัดร้านค้าเรื่องอะไรสักอย่างเนี่ย แล้วก็ไปขอเงินกับทางวัดว่าขอเงินค่าเช่าเก้าอี้เลยสิ เดี๋ยวเอาลิเกมาแก้บนทางวัดจะเก็บตังค์ได้มากมาย สรุปกว่าวัดก็เลยโทรมาหาเรา ว่านี่ใช่ลิเกรุ่งฟ้าไหม เราก็บอกว่าใช่ค่ะจะเป็นพระนะ ใช่ค่ะ วันที่หกคุณได้เล่นวัดอะไร ชื่อวัดสี่สุขหรืออะไรสักอย่างที่อยุธยาไหมบอกไม่ใช่ค่ะ วันที่หกเล่นวัดเพิ่มทานของสี่ค่ะ เขาบอกอ๋อ แม่แสดงว่าผู้หญิงคนนี้หลอก เราก็เลยว่าเอางี้ดิคะเขาหลอกเขาก็เล่าเรื่องเป็นมาให้ฟังว่าเป็นยังไง ในกรณีที่หลอกทำวางมัดจงมัดจำเขาก็ส่งสัญญาให้เราดู สรุปเป็นสัญญาปลอมค่ะ แล้วชื่อเนี่ย ปลอมทั้งหมดเลย ปลอมทั้งกระทั่งคนชื่อรับงานเอาชื่อกฤษดาไปลง แล้วก็ไปเอา เอาการโอนเงินน่ะ ของใครมาก็ไม่รู้ ว่าโอนห้าหมื่นบาท โอนไปที่ใครก็ไม่รู้ทางๆแล้วก็มาแอบอ้างว่าโอนมาที่เรา เพราะฉะนั้นหลังจากนี้นะคะ ถ้า ไม่ใช่ คุยกับแม่ แม่ใหม่นะ แล้วก็ไม่ใช่เบอร์นี้ แล้วหนังสือสัญญาของแม่น่ะ จะเหมือนกันทุกที่ลักษณะเดียวกัน ก็อย่าไปเชื่อนะคะ เขาก็น่าจะทำอีกทีนี้เราก็เลยบอกพระว่าไม่ใช่นะคะ เอ่อ พระเนี่ยเขาจะมีอะไรนะเราก็ถามว่าเอ่ออาจารย์ได้เล่นเฟซเล่นไลน์เล่นอะไรมั้งไหมคะ ก็ลงในกลุ่มด้วย ว่า เป็นอย่างนี้อย่างนี้คนนี้คนนี้เดี๋ยวเดี๋ยวแม่จะเอารูปไปดูแป๊บนึง เขาจะเอาเป็นหนังสือสัญญาซึ่งซึ่งปลอมมากค่ะ แล้วก็มีรูปน้องนุ่น มีลายเซ็นของกฤษดา ไม่ได้ลายเซ็นหรอกค่ะ เป็นใช้พิมพ์เอาอะ พิมพ์ชื่อว่ากฤษดาเป็นคนรับงานเนี่ยแต่ไม่ใช่อะ โกหกชัดๆ สวัสดีค่ะ อืม เดี๋ยวนี้มีอย่างนี้ด้วย ดีนะคะ เขาก็ไม่เชื่อ เหมือนจะมาขอเงินวัดอะ เนี่ย เออรูปนี้ เนี่ยค่ะ เห็นไหม ซึ่งมันไม่ใช่ เพราะว่าหนังสือสัญญาแม่จะไม่ได้เป็นอย่างนี้นะคะ หนังสือสัญญาแม่ถ้าเจ้าภาพทำไปแล้วว่ารู้จะว่าจะไม่ได้เป็นอย่างนี้คุณเห็นไหมเนี่ยลงชื่อกฤษดาด้วย แล้วก็ไอ้ที่ที่ลงเนี่ย ไม่ใช่ชื่อ เนี่ยเนี่ยการโอนเงินเนี่ยไม่ได้โอนให้เราด้วยโอนให้ใครก็ไม่รู้ เออ ข้าพเจ้า นางพรนิภา พุทธบุตร อยู่บ้านเลขที่เท่านี้ตลาดตำบลลาดชิดผักไห่ได้จัดหาลิเกรุ่งฟ้าน้องนุ่นมาทำการแสดงใช้บน รวมทั้ง อ๋องานบวชสามเณรภาคฤดูร้อน วัดศรีสี่กุก เนี่ยปลอมมากค่ะ อยากจะบอก ใช่ เดี๋ยวแม่ว่าจะลง แล้วก็มีลายเซ็นหัวหน้าคณะ หัวหน้าลิเกกฤษดาบารมี มีลายเซ็นพยานรับรองด้วยนะคะ คุณ ชื่อพิชัยนีอนันต์กฤษดานี่ไม่เคยตื่นมารับงานหรอกค่ะ แล้วการโอนเงินน่ะ เป็นการโอนเงินจาก นางสาวสุนิสาไปให้คุณมนูอะไรสักอย่างเนี่ยห้าหมื่นบาท ซึ่งไม่ใช่เรานะคะ ต่อไปนี้ก็ ระวังกันด้วยนะคะ ทางวัดแถว